ภัย 3 อย่างที่จะเกิดขึ้นถ้าคุณกินไม่เลือกคืออะไรบ้างมาคุยกัน ข้อแรกเลย อ้วนครับ ถ้าอ้วนแล้วคุณลำบากในอีกหลาย ๆ อย่าง มันเหมือนเป็นประตูไปสู่ นั่นแหละความลำบากในชีวิตอีกเยอะแยะ ทั้งกายทั้งใจเลยนะครับ ข้อที่ 2 ครับ คุณจะมีโรคเยอะ ความอ้วนเนี่ยมันเป็นประตูไปสู่อีกหลาย ๆ อย่างตามมา ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะ มะเร็ง 13 ชนิด โรคแพ้ภูมิตัวเอง โรคเบาหวาน โรคหัวใจและหลอดเลือด ข้อตรงข้อต่ออะไรพัง เข่าพัง เต็มไปหมดเยอะแยะเลย ข้อที่ 3 ครับ มันอยู่ไม่สบาย ถ้าคุณกินไม่เลือกนะ ร่างกายของคุณเนี่ยจะต้องขับของเสียออกไปจากร่างกาย ตับไตจะทำงานหนักมากเกินจำเป็นนะ เพราะไอ้คนกินไม่เลือกเนี่ยส่วนใหญ่นะ เอาของที่ตัวเองชอบ เอาของที่มันกินง่าย เหล่านี้ก็คืออาหารผ่านกระบวนการนะ เพราะฉะนั้นพอมันเป็นอาหารผ่านกระบวนการปุ๊บเนี่ย มันมีสิ่งแปลกปลอม สิ่งที่มันไม่ธรรมชาติเข้ามาในร่างกายเยอะครับ ดังนั้นตับไตต้องทำงานหนัก อยู่ไม่สบายแปลว่า 1 เลย ตับไตทำงานหนักเกินไปนะ อายุไม่ยืน 2 ยิ่งคนกินหวานนะ อินซูลินต้องถูกผลิตมาก ตับอ่อนทำงานหนัก เบาหวาน 3 หัวเข่าพัง คุณเดินเหินไม่สะดวก ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของหัวเข่าเลยนะ เอาแค่อย่างเงี้ย สมมุตินี่เป็นขาสองข้างนะ เวลาเราเดินน่ะ มันเบียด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 กันอย่างเงี้ย มันก็ไม่สบายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกินเลือกเถอะครับ อย่ากินไม่เลือกเลยนะครับ กินเพื่อสุขภาพด้วย ไม่ใช่กินเพื่อกิเลสเท่านั้น ลองดูครับ